ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับผม โอ้โห ดูพาไปแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนครับโม
ไม่รู้ครับ
โอ้ย ไม่รู้ครับ ตอนนี้เราก็จะไปเรื่อยๆครับ เข้าป่านะครับผม โอเค ไปกันเลย ว้าว ครับ ตอนนี้เราก็แวะซื้ออาหารนะครับ ไอเชี่ยโม โมคิดว่าจะไปไกลไหมโม
ก็ไกลอยู่ครับ
โอ้ย คิดว่าจะไปสักกี่เดือนครับโม
เออ ไม่รู้
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในป่าเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เดินป่าแล้วนะครับ นัดเดินป่าครับผม เชี่ยโม เชี่ยโมอยู่บ้านดีๆ ไม่อยากอยู่ครับ
ไปเที่ยวนอกครับ
มาสูบอากาศธรรมชาติครับ
ลำทางครับ
นี่ครับผม แบกกระเป๋าทำตัวเบาๆ <laughs> โอ้ย กรึบกรึบ กาแฟไปแล้วครับ นี่ครับลัง ลุยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะครับไอเชียบอก
เรามาอยู่ที่ลำถ้ำนะครับ ลำถ้ำของเราสวยจำเลยนะครับโอ้ย
ไอ้เหี้ย โอเคครับตอนนี้
โอ้ยไม่โอ้แล้วก็กระเป๋าเลย
ก็
ตาเตะ
เราก็จะหาที่พักนะครับผม ที่พักอาศัยครับ ตรงนี้ ได้ไหมครับ ตรงนี้ มีหญ้าครับผม นี่ครับบรรยากาศในป่าครับเงียบ สงบมากเลยนะครับผม โอ้โห ดีครับดีครับ ออกมาท่องโลกกว้างครับ
นี่ครับ เราเจอปูด้วยครับ
รูปรูนะครับรูปรู เราเจอรูปรู
โหอะไรแล้วนุ่ยอ่ะทำเลยเหรอ
บัว บัวมูไว้นะ
ฮะ
เปรี้ยวนะ
ไปเรื่อยๆ
ปูได้ลูกเหรอ
ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราไป
กำลังไป เรื่อยๆครับ
บรรยากาศแบบนี้ครับหาซื้อไม่ได้ครับ หาเที่ยวได้ครับ นี่ครับ
นกกล้วยไม้ในโลกก็ได้เลย
รู้ไหมว่า
โอ้ย
ไม่ใช่ไหนนี้นะ
ตรงนี้ครับสวยงามมากเลยนะ ว้าวว้าวว้าว
เนี่ย
โอ้ย นี่ครับ เป็นดินถล่ม <laughs> โอ้โหไฟดูด ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราก็ จะผ้าใส่อยู่ตรงนี้นะครับผม มกแดงโอ้ย ตรงนี้มีมกแดงด้วยครับ โอ้โหแบบ เราก็น่าจะ
มือกัน
เลี้ยง
กัน
ที่ ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับเดี๋ยวเรา ต้นไม้นี้แข็งแรงอ๋อแข็งแรงอยู่ครับ ผูกเปลตรงนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ ผ้าใส่อยู่ตรงนี้ครับผม โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ จะเรียนที่พักแล้วนะครับผม รอไอเชียนู่อยู่ครับตอนนี้ไอเชียนู่มัน ไปเอาไม้ไผ่ครับ เพื่อที่จะต้มน้ำครับเดี๋ยวเราต้องก่อไฟรอครับผม โอเคเราก่อไฟกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ก่อไฟแล้วนะครับผมโอ้โห ก็ฝีมืออะครับโอ้ สิ่งที่ควรทำเป็นนะครับผม นี่ครับ โอ้ยบรรยากาศมันได้ครับไอเชียโม
โอ้แม่งได้ครับ
โอ้โห
ชิวครับ
นี่ครับ
วันนี้ชิว
แกยานอน เก็บละ
เดี๋ยวเรา
อื โอเคครับตอนนี้เราก็ ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้เรารอไอ้เชียนู่คนเดียวครับเมื่อไรจะมาก็ไม่รู้ครับ รอวนไปครับ โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ เรา ต้มน้ำแล้วนะครับผม เนี่ยบรรยากาศหาซื้อไม่ได้ครับ ทหารเถื่อนครับ
เสียบพ่อมึงอะ
ไม่ ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มีโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์อะไรต่างๆนานานะครับผม เราเกะออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ย
ว้าวว้าวนี่เสียจากนั้นเลย ไว้
เชื่อโม
ร้อยตัว
ตอนนี้พา ทำอะไรอยู่ครับผม
ปาลานครับปาลานตาแม่แท้
ทำ <laughs> เพื่อ ทำภาชนะใส่เดี๋ยวเราจะต้มมาม่าใส่นะครับ
ใช่
เหมือนกับใช้เป็นแผ่น จานแผ่นถ้วยนะครับ
ธรรมชาติล้วนๆ
สามคนก็เฟี้ยวได้ครับโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราจะทำตะเกียบด้วยนะครับผม เสกไม้ที่เขาโยนทิ้ง
นอตเตอร์ไว้ นอตเตอร์ไว้เนาะมาตะกี้
บรรยากาศหาซื้อไม่ได้ครับโอ้โห เอ๊ะมีใครสนใจอยากเที่ยวแบบนี้ไหมครับดูแล ดูแลดูแล
ดินเหล
อะไรไม่รู้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้ว
ถ้าใครสนใจอยากเที่ยวแบบนี้ชวนมันได้นะครับ ออกค่าอาหารให้ผมพวกผมด้วยครับ
ผมเที่ยวจนไม่มีกินแล้วครับ
ช่วงนี้ไม่มีจะแดกแล้วครับ ชวนเที่ยวพวกผมได้ครับเดี๋ยวพวกผมไปถ่ายคลิปให้ด้วยครับแต่ว่าออกค่าอาหารให้พวกผมด้วยครับ
วันนี้ช็อต
น้องๆเพื่อพี่ช็อก
เพื่อพี่ช็อต
ไอเชียโมมาทำอะไรครับเนี่ยโอ้โห สบายเลยครับไอเชียโมไม่สนใจที่อะไรเลยครับ ดูครับ โอ้ย ขอนั่งแอคแป๊บนึง นี่ครับ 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 นุพากำลัง คลำ <laughs> คลำ นี่ครับ นุพาทำตะเกียบอยู่นะครับผม โอ้โห
เราไม่ได้เอาช้อนมานะครับ
ไม่ได้เอาเหี้ยอะไรมาเลยครับ
แม่ แม่ แม่
แล้วก็ไอ้ดิโปโมกำลังเตรียมไอ้มาม่าครับ เชียโมครับ ดู ไอ้โม โอ้ เป็นไรบ้าง สบายใจครับ สบายใจ อยู่ที่ไหนสบายใจ ก็อยู่ที่นั่นแหละครับ อุ้ย บรณะเข้ามาดูไฟ นี่ครับ ตอนนี้ก็กินมาม่าแล้ว ไปเชียร์โมครับ โอ้ย พอแล้วเนี่ย โอ้โหย
มายกสู้ได้ยัง
อร่อย
อีกทีนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขอกินมาม่าก่อนนะครับผม
เค็มด้วย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บเข้าของแล้วก็ เก็บขยะกลับไปทิ้งที่บ้านด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
นี่นะครับ
ครับ
เก็บขยะไปทิ้งนะครับเพราะว่ามันจะเป็น มัน ต้องไปทิ้งที่หลุมขยะเป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่งั้นธรรมชาติของเราจะไม่สวยงามนะครับ โอเคครับ ไปครับ
ฮะ ฮะ
คนป่า เฮ้ย โอเคครับมีสายข้าวครับทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้ฝน โรยลงมาแล้วนะครับผม โอ้ย ธรรมชาติชุ่มฉ่ำนะครับผม ตอนนี้เดินไปเดินมาหลงแล้วครับ โอ้ย โอ้ยชุ่มฉ่ำขนาดไหนดูใบไม้เอานะครับผมโอ้ย ฝนเทลงมา เทน้ำโตหูเว้ยไม่ใช่ละ โอ้ยหน่วยอะไรครับเนี่ย ลองหน่อยครับ
ไม่เอา
โอ้ย ผมก็แหกแล้วเนี่ย เดินผิดๆถูกๆครับพี่น้อง ฉันชอบธรรมชาติ สิ่งที่งดงามที่สุด คือ ธรรมชาติ ตอนนี้เรามาเจอทหารหับหล่อนะ โอ้ย ตอนไหนเราไปอยู่ดู มาให้ยังเนาะบัดนี้ ลุง ลุง ลุงมาทำอะไรนี้ลุง ฮะลุง
จะปีบ้านแล้วนะบัดเดี๋ยวนี้
โอ้โหฟดโอ้โห โอเคครับผม บ๊ายบาย